สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขนะคะ ของหลายๆ สำนักนะคะ ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สรุปตัวเลขของวันนี้เนาะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงช่องนะคะ ที่บ้านคลื่นมันไม่ค่อยดีนะคะ เน็ตไม่แรงนะคะ หลวงพี่มีเซนส์ค่ะ งวดที่แล้วฝันว่าออก 14 นะคะ ก็ออกตรงๆ เลยนะคะ ต่องวดบนวิ่ง 8 เม็ดเดียว 785 ตัดเล่นเอาเนาะ ล่างวิ่ง 6 มี 26 กับ 67 งวดนี้ฝันว่าเลขออกอีกแล้วนะคะ 32 ค่ะ ถ้า 3 ซื้อไม่ได้ก็ให้ซื้อ 52 นะคะ นี่แอดกันให้นะคะ 3 กับ 8 ตัวเดียวกันเนาะ จากสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนนะคะ หลวงพี่มีเซนส์ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของปู่ยอดค่ะ พิธีบวงสรวงนะคะ ไหว้หลวงปู่สรวงนะคะ ตะโกนประกาศออกไมค์ 945 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ ตัดเล่นด้วยค่ะ ล่างให้ที่ 32 ก็ตรงกับหลวงพี่มีเซนส์นะคะ ตรงกันค่ะ แล้วก็ชี้ 1 ล่างนะคะ ก็เป็น 19 นะคะ เลขธูป 8787 ค่ะ โค้งสุดท้ายฝันว่าไปบ้านเลขที่คนเคยรู้จักนะคะ บ้านเลขที่ 47 อายุคุณยาย 87 ค่ะ ชอบชุดไหนก็จัดเลยนะคะ ช่องบ่าวแอมค่ะ ปู่สารคามค่ะ งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายที่ 14 นะคะ งวดนี้นิมิตต่องวด 19 กับ 18 สามตัว 914 068 วงกลมให้แล้วนะคะ เลือกเอานะคะ เลขประจำวันศุกร์ก็เด่น 6 3 5 วิ่งที่ 6 กับ 3 สามตัวเม็ดเดียว 935 ล่าง 54 54 ปู่ฝันยามใดก็ได้แต่ 45 54 นะคะ เลขน้องแมวค่ะ 063 นิมิตฝันรอบสองนะคะ เห็นพระองค์พาก็แอดตีเป็นเลข 444 ด้วยนะคะ ปู่ฝันย้ำเกี่ยวกับ 5445 ออกหวยลาวแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นรัฐบาลอีกก็ได้นะคะ เน้นที่ 5445 นะคะ กลับด้วยค่ะ ชื่นชอบชุดไหนก็เลือกเอานะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากค่ะ วัดป่าอุดรค่ะ สามตัวให้ต่องวดตัวเก่านะคะ ตามตัวเก่า 519 กับ 059 ค่ะ ตัวใหม่ 472 เลขบิน 043 เลขธูป 04 ค่ะ แคปไว้เลยค่ะ เลขธูปมีสองตัวนะคะ ปู่ 72 ค่ะ เลขสูตรนะคะ 98 230 แต่ก็ยังไม่ได้ดูคลิปใหม่อีกของปู่นะคะ ว่ามีตัวหนึ่งตัวไหนนะคะ ล่างจับคู่ให้มาเป็น 81 82 91 ค่ะ บน 92 01 02 ค่ะ ปู่ 72 ค่ะ วัดป่าภูจันหอมนะคะ วันบวงสรวงค่ะ เขียนไว้ที่หน้าพญานาคนะคะ ปู่พญานาคนะคะ 205 ตัดเล่น 05 02 25 ค่ะ สองตัวมี 04 กับ 51 ค่ะ พี่ฟ้าฝันแม่นค่ะ งวดนี้ฝันกุมารเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้นะคะ ตัวแดงๆ ค่ะ 019 ซื้อ 19 ต้อง 16 ด้วยนะคะ 6 กับ 9 ชอบมีปัญหานะคะ 09 ก็ต้อง 06 ตัวกันเนาะ ล่าง 02 02 20 นะคะ จากช่องโชคดีค่ะ โชคดีแชนแนลนะคะ คนฝันแม่นค่ะ ฝันว่ากุมารทองมาเขียน มาบอกว่าตัวนี้จะออกนะคะ 327 ค่ะ ตัดเล่น 27 37 32 นะคะ เลขตารางของอาจารย์นิรนามนะคะ งวดที่แล้วเข้าที่มี 093 นะคะ งวดนี้ 4 9 5 0 7 8 2 สามารถจับเอาเองเลยนะคะ จากช่องบ่าวหนองนะคะ ที่แอดดูก็เข้าหลายงวดนะคะ ปู่ขาวผมยาวค่ะ เลขเทียนนะคะ 073 ปริศนาปู่ 543 สองตัว 75 เลขธูป 46 ค่ะ จากช่องใหญ่นะคะ มนทการกับแม่รัตมณีนะคะ พ่อเงินฝันแม่นค่ะ มีคนแคะมาบอกเลข 24 นะคะ กันด้วยนะคะ กลับด้วย 2442 เนาะ ผีก็คือเอาศูนย์มาใส่ แอดตีให้เป็น 024 ค่ะ ฝันรอบสองฝันขี่รถทั้งคืน ทะเบียน 925 ค่ะ นี่เลขต่องวด 443 กับ 17 นะคะ พ่องัวฝันแม่นค่ะ ฝันพระเขียนเลขให้นะคะ 123 ค่ะ ล่าง 23 กลับด้วย 2332 เนาะ ผีแม่ม่ายเขียนใส่ดินให้ 90 ตัวเดียว กลับด้วยนะคะ เป็น 09 ค่ะ บ้านเลขที่ 87 ค่ะ ผีมาขอกินข้าวที่บ้านนะคะ แล้วเขียนตัวเลขให้ 90 ค่ะ จากช่องพ่อเทืองกับบ่าวเอ็มนะคะ ช่างโดะฝันแม่นค่ะ ฝันรอบนี้ฝันว่ารถหายนะคะ รถหายก็เป็นรถของคนข้างๆ บ้านนะคะ ทะเบียน 990 หรือ 660 ตัดเล่นมี 9990 และ 69 ค่ะ ของคนฝันแม่นนะคะ ชื่นชอบตัวไหนค่อยซื้อนะคะ ตรงตัวเลขตรงความฝันตัวเองค่อยซื้อนะคะ ชอบสำนักไหนชุดไหนก็เลือกเอาเลยนะคะ ท้ายคลิปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ได้รับทรัพย์ก้อนโต ถูกลอตเตอรี่ที่ 1 ที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ